พระอรหันต์ดอกบัวบานผู้เลิศฤทธิ์ หลวงปู่จันเรียน ท่านตั้งสัจจะกับตนเองว่าจะไม่กลับบ้านเกิด ถ้าตัวเองไม่ได้เป็นพระอรหันต์ หลังจากตั้งสัจจะแล้ว ท่านก็ไม่กลับมาบ้านหนองบัวบานอีกเลย ท่านบอก เฮานี่ฮักพ่อฮักแม่หลาย เฮาปฏิบัติให้พ่อให้แม่เห็นใจพ่อเฮาบ่ห่วง พ่อใจเข้มแข็ง เฮาห่วงใจแม่เฮาหลาย ลูกทุกคนแม่ห่วงเบิด เฮานี่แม่เป็นห่วงหลายกว่าหมู่ หลังพ้นพรรษาที่สี่ของท่าน หลวงปู่ชอบฐานสโม พาท่านมาเที่ยววิเวกที่วัดป่าวิเวกธรรม บ้านบง จังหวัดเลย หลวงปู่จันเรียนทราบข่าวว่าโยมแม่ของท่านกำลังป่วยหนัก ถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อ ซึ่งในขณะนั้นจิตของท่านภายในกำลังหมุนธรรมจักรต่อสู้กับกามคุณ พอรู้ว่าโยมแม่ป่วยถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อ หลวงปู่จันเรียนท่านทุกข์ใจอยากกลับบ้านไปเยี่ยมโยมแม่ แต่ท่านมาติดสัจจะที่ตนเองได้ตั้งปณิธานไว้ ถ้าบ่ได้เป็นพระอรหันต์ เฮาสิบ่กลับบ้าน ระหว่างโยมแม่ของท่านป่วย หลวงปู่จันเรียน ท่านจะฝากยา เขียนจดหมายถึงโยมแม่ของท่าน โดยผ่านพ่อตู้เสนบ้านบง นำยาและจดหมายของท่านไปมอบให้โยมแม่ของท่านที่บ้าน พ่อตู้เสนบ้านบง เล่าให้ผู้เขียนฟังว่า แม่เพิ่นครูบาจันเรียนถาม พ่อแดง หม่อมเรียนเมื่อใดเพิ่นสิมาบ้าน เพิ่นบ่มาเบิ่งแม่แน่บ่ พอกลับจากบ้านหนองบัวบานมาที่บ้านบง หลวงปู่จันเรียน ท่านจะรีบมาถามถึงอาการของโยมแม่ท่านอย่างห่วงใย พ่อตู้เสเล่าอาการและบอกคำพูดของโยมแม่ท่านให้ฟัง หม่อมเรียนเมื่อใดเพิ่นสิมาบ้าน เพิ่นบ่มาเบิ่งแม่แน่บอก พ่อตู้เสนบอกหลวงปู่จันเรียนท่านนิ่งฟัง จากนั้นท่านก็เดินเข้าทางจงกรม ไม่พูดจากับตนเอง พ่อตู้เสนบอก ตอนนั้นผมก็สะเทือนใจที่พูดคำนี้ให้ครูบาจันเรียนฟัง ครูบาจันเรียนเพิ่นฮักแม่เพิ่นหลาย เพิ่นพาผมขึ้นภูขึ้นผาไปหายา อยู่ภูหลวงเอามารักษาอาการป่วยของแม่เพิ่น ขณะโยมแม่ป่วย หลวงปู่จันเรียน ท่านก็ดูโยมแม่ของท่านภายใน การปฏิบัติของท่านตอนนั้นค้างคา จะเดินหน้าก็ไม่ดำเนินสะดวก จะถอยหลังกลับบ้านก็ติดคาสัจจะที่ตนเองได้ตั้งไว้ ท่านรู้ว่าโยมแม่ของท่านจะจากไปในเวลาไม่นาน หลวงปู่จันเรียนท่านเดินจงกรมภาวนาตลอดรุ่ง ไม่หลับไม่นอน ท่านทำความเพียรถวายคุณผู้เป็นแม่ ตอนเช้าก่อนอรุณ หลวงปู่จันเรียนท่านไปทำข้อวัดอุปถากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ชอบ ท่านบอกพอเปิดประตูกุฏิจะไปหยิบบาตร พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ชอบดุทำใส่ท่านว่า เรียนใจท่านคิดฮอดแต่บ้านนอก สิเอาบ้านเอาเฮือนเป็นสรณะบอก คิดฮอดบ้านหลาย คือบ่ย้ายบ้านมาลงเสาเฮือนในใจเจ้าของให้มันแล้วสา ให้ทุกไฟอุปทานอาลัยอาวรณ์ความคิดฮอดสุมใจเจ้าของอย่างเต็มที่ คำพูดประโยคธรรมสั้นๆขององค์ท่านหลวงปู่ชอบ ผู้เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่จันเรียนบอก เฮาน้ำตาตกใน เบิ่งใจเจ้าของ ชาตินี้กูสิบ่พ้นการเกิดเป็นลูกผู้ใดบอก หลวงปู่จันเรียนท่านหมุนจิตเข้าข้างใน สติปัญญามหาธรรมของท่าน ฉีกลอกเนื้อหนัง อสุภะอสุภัง พรวดลงในทันที ในเวลาไม่นาน อุปทานการเกิดในอุทรของท่าน ก็ขาดสิ้นสะบั้นลงไม่เหลือแม้เสี้ยว จุละจุนให้อาลัยในอุทร สติปัญญามหาธรรมตอนนั้น ท่านฉีกธรรมผู้ครองโลก กามคุณขาดสะบั้นออกจากจิตใจ อุปมาอย่างกับเราฉีกกระดาษให้ขาดแควกออกจากเล่ม ทุกอย่างสิ้นลงปรงธรรมการเกิด ในเวลารุ่งอรุณที่หน้าห้องพัก กุฏิหลวงปู่ชอบฐานสโม ต่อหน้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ องค์ท่านหลวงปู่ชอบ ที่วัดป่าวิเวกธรรม บ้านบง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า จากนั้นมาในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง พรรษาที่เจ็ด ก่อนเข้าสู่พรรษาที่แปด หลวงปู่ผางปริปุณโญ ครูบาอาจารย์พี่ชายทางธรรม พาหลวงปู่จันเรียนคุณวโร และหลวงพ่อสมศรีอัตตสิริ ไปจัดการเตรียมงานประชุมเพลิง พระคุณเจ้าหลวงปู่พรหมจิรปุญโญ ที่วัดประสิทธิธรรม บ้านดงเย็น อุดรธานี หลวงปู่จันเรียนท่านอยู่ช่วยงานด้วยจิตทำไฟสุมขอน พร้อมจะละทิ้งอวิชชาปัจจยาการ ต้นกำเนิดของความหลงในธรรม ท่านบอกความในของตนเองให้หลวงปู่ผางปริปุณโญ พระพี่ชายในธรรมทราบ หลวงปู่ผางพอรู้ภายในของท่าน หลวงปู่ผางบอกว่า เรียนไปเลย ท่านบ่ต้องห่วงทางนี้ เฮาสิจัดการเอง ไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่น หมายถึงหลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่จันเรียนท่านกลับมาหาองค์ท่านหลวงปู่ชอบ พอหลวงปู่ชอบฟังความในของหลวงปู่จันเรียนแล้ว หลวงปู่ชอบท่านบอกให้หลวงปู่จันเรียนแยกตัวออกไปปฏิบัติผู้เดียว หลวงปู่จันเรียนท่านออกจากบ้านโคกมนไปบ้านบง ระหว่างปฏิบัติที่บ้านบง ท่านเกิดธาตุขันธ์ไม่อำนวย เวลานั่งภาวนา ท่านจะเกิดถีนมิทธะ ความง่วงเหงาหาวนอนของธาตุขันธ์รบกวน ท่านแก้สิ่งนี้โดยการฉันพริก จนท้องไส้ร้อนเผ็ด พอฉันพริก ท่านบอกอาการง่วงเหงาหาวนอนมันหายไป พอสิ้นฤทธิ์เผ็ด ถีนมิทธะ มันก็เข้ามาแทนที่ วันหนึ่ง ท่านตั้งสัจจะว่า มึงอยากนอนหลาย กูสิพามึงนอนตายในสมาธิ กูสิบ่พามึงพลิกคิง หมายถึง กูจะไม่พามึงพลิกกลับตัว มึงอยากนอน กูสิพามึงนอนให้สาสม กูพลิกโตตอนใด ให้ธรณีสูบกูลงจมแผ่นดินไปสู่อเวจีกับเทวทัต หลวงปู่จันเรียนท่านนอนตะแคงในท่าสีหไสยาสน์อยู่เจ็ดชั่วโมง โดยไม่กระดิกพลิกตัว ท่านว่าหลังผ่านเจ็ดชั่วโมงไปแล้ว เวทนาในธาตุขันธ์ของท่านพุ่งขึ้นตั้งแต่ปลายเท้าจรดหัว ดั่งไฟเผาร่างทั้งเป็น หรือไม่ต่างอะไรกับภูหลวงทับร่าง ท่านว่า เวทนาในกายธาตุของท่านตอนนั้น แทบแตกออกเป็นเสียงจุลผุยผง พอเวทนาในกายธาตุแสดงทุกข์ในตัวตน ท่านหมุนจิตเข้าข้างใน โดยไม่ออกนอก จิตละวางในอุปทานธาตุขันธ์ทุกอย่าง ปัญญาของจิตไล่ตามนามธรรม เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ จนไปพบอวิชชาปัจจยการ จักรพรรดิผู้พาถืออุปทาน หลงเกิด หลงตาย มหาสติ มหาปัญญาของท่าน ก็ตัดสิ้นในภพชาติการลงทันที จิตแสดงภูมิสว่างไสวในธรรมธาตุ มีอภิญญาเป็นเครื่องประดับจิต หลวงปู่จันเรียนท่านสำเร็จธรรมเป็นพระอรหันต์ดอกบัวบานผู้เลิศฤทธิ์ สืบนิสัยทายาทธรรม พระอรหันต์ผู้ทรงฤทธิ์ ขององค์ท่านหลวงปู่ชอบ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม อย่างไม่มีลูกศิษย์ท่านใดเสมอเหมือน ในบรรดาสายทายาทธรรมขององค์ท่านหลวงปู่ชอบ